เมื่อเช้าตีกันจะตาย พอตกบ่ายมานอนอยู่ข้างล่าง <laughs> ฟ้า ดูฟ้ามันนอน เป็นผู้หญิงยิ่งเรือดูนอนกอดพี่หมอก <laughs> เมื่อเช้านี้แม่อ้อมอ่ะ อาบน้ำอยู่ ก็ได้ยินเสียง ต้องวิ่งลงมานะนี่หัวเปียกแล้วก็แบบครีมนวดเต็มหัวเลยนะ ลงมา ฉีดน้ำ เมื่อคืนนี้ทั้งคืนนะคะ แม่อ้อมก็ไม่ได้ แยกชั้นนะ ก็คือปล่อยเลยนะ ก็คือ ไม่ปิด ปล่อย ก็นอนฟังก็ไม่ตีกันนะคะ เมื่อคืนไม่ตีกัน เพราะว่าแล้วก็เงียบด้วย เพราะว่าเมื่อคืนเนี้ย ถ้าหากว่าคือตอนปกติตอนกลางคืนน่ะ ถ้าแม่อ้อมแบบแยกชั้นน่ะ เขาจะร้องกันไง ร้องหากันนั่นแหละ ทะเลาะกันก็จริงแต่ร้องหากันนะ ดูเอาก็แล้วกันค่ะ ดู <laughs> ฟ้านอน คือตอนแรกเลยแม่อ้อมยังไม่ได้เปิดพัดลม แล้วพอแม่อ้อมรีบพอไปทำงานเสร็จแม่อ้อมกลับมาก็รีบมาเปิดพัดลมให้ ตอนแรกหมอก็นอนข้างบนเนี่ยแหละค่ะ ตอนแรกหมอก็นอนอยู่ข้างบนเนี่ย ตอนคนเดียวนอนนานมากนอนตั้งแต่แม่อ้อมกลับมาจนเมื่อกี้เพิ่งจะย้ายลงมาข้างล่าง เพราะว่า ข้างล่างมันเย็นกว่า ดูไอ้ลุงนอนสิ <laughs> ขนท้องเมฆกระจุยกระจายเลย นอนขนท้องกระจุยกระจาย สบายใจเขาแหละ เดี๋ยวแม่อ้อมไปดูกันว่ามันเย็นไหม ยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่เลย ทำไมวันนี้มันไม่เย็นล่ะ แม่เปิดผิดหรือเปล่า อ๋อ แม่ไม่ได้เปิดคูให้ รักพี่ยุง รักพี่ยุง เลียหัวพี่ยุง ไอตัวร้ายเนี่ย จอมวายร้ายเลย เวลาหมอกจะขึ้นไปกินข้าวนะ หมอกน่าสงสารมากเลย ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง ไม่กล้าขึ้นค่ะ กลัว จะขึ้นทีนึงแล้วแบบน่าสงสารน่ะ แล้วนี่นะ ตาก็จ้องเขม็งเลยนะคะเนี่ย ตาเนี่ยจ้องเขม็งเลย ตัวใหญ่เริ่มเทิ่ม น้องก็กลัวน่าสงสาร เช้านี้ไอ้ลุงก็ขนลุกขนพองไปด้วยนะ แต่ฟ้าฉลาดฟ้าลงมาอยู่ชั้นนี้ หนีลงอยู่ชั้นนี้ ไอ้ลุงอยู่ชั้นนี้ สองตัวตีกันอยู่ตรงนี้ค่ะ ลุงมันแบบ ขนตั้งรอเลยอะไม่รู้มันจะยังไงไอ้ลุง <laughs> เขานอนหลับกันหมดมีเหลือตัวเดียวเนี่ยนอนเลียไปเลียมาเนี่ยฮะ ดูทำดูท่าดูท่าโอ้โหยักษ์พี่ยักษ์พี่ แม่ไม่อยู่ไม่ตีกันนะคะตีกันแต่ตอนแม่อยู่ แม่อ้อมถามแม่เกียงว่า แม่อ้อมไม่อยู่บ้านได้ยินเสียงไหมเขาบอกว่าไม่มี นอนกันเงียบเชียบมาก ไม่ตีกัน แต่พอแม่อยู่ก็จ้องจะตีกัน ไอ้ พี่เมฆพี่เมฆเอ้ย พี่เมฆครับ เมฆครับโอ้เมฆครับเมฆครับโอ้ขึ้นมานอนข้างบน สลบสลายกัน กลางค่ำกลางคืนไม่นอนไงคะ สลบสลายกันตอนกลางวัน พี่อ้วน พี่อ้วน ร้อนไหมพี่อ้วนครับ <laughs> ร้อนอ่ะวันนี้ร้อนมากๆ ฝนไม่มีสักแอะเมื่อวานก็ฝนตกซะชุ่มฉ่ำเลยวันนี้ฝนก็ไม่มีใช่ไหมพี่ฝน